สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เช็คเครื่องของคุณนันท์นภัส oppo f7 เป็นจอนะครับ จอเก่าแตกละเอียดเลยนะครับ ข้างล่างแตกเยอะมาก เนี่ยครับ มันเป็นอาการแบบจอขึ้นเส้นจอดำจอมืดประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาเช็คสภาพเครื่องกันว่าหลังจากที่ซ่อมไปใช้งานได้ไหมนะครับ ระบบสัมผัส ลองเช็คดูนะครับ วาดไปทั่วหน้าจอนะครับ เพื่อทดสอบระบบสัมผัสต่างๆสัมผัสได้นะครับ เนี่ยวาดไปทั่วเลย โอเค แล้วก็ดูสีหน้าจอครับ สีหน้าจอ ที่เปลี่ยนไป ตามนี้เลยนะครับ สีของหน้าจอ เพิ่มแสงลดแสงได้ปกติครับ เพิ่มแสงลดแสง นี่ ปุ่มกดต่างๆครับ ลดเสียง อันนี้เพิ่มเสียงก่อน กดได้ ลดเสียง กดได้ สั่นทำงานครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้ ผมปลดรหัสแป๊บหนึ่ง ต่อมาครับ มาเช็คกล้องกันบ้างนะครับ เช็คกล้อง เช็คกล้อง เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพงนะครับ ฮัลโหล เช็คเช็คไมโครโฟน กล้องหลัง 1 2 3 ฮัลโหล ฮัลโหล ใช้งานได้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คไมโครโฟน ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้ กล้องหน้า ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน กล้องหน้า 1 2 3 ฮัลโหล ฮัลโหล ไมโครโฟน กล้องหน้า เช็คเช็ค ลองฟังดูครับ
ฮัลโหลเช็คไมโครโฟนกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลไมโครโฟนกล้องหน้า
โอเค กล้องหลัง
ฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟนกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลใช้งาน ได้ไหมฮัลโหลฮัลโหล
โอเคครับ ลำโพงไมโครโฟนใช้งานได้นะครับ แฟลช ดูแฟลชหน่อย แฟลชออกใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ใส่ซิมของทางร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผม นี่ ใส่ ชาร์จไฟเข้านะครับ ชาร์จไฟเข้า แล้วก็ใส่ซิมของทางร้านนะครับ ซิมขึ้น แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ Wi-Fi ก็ขึ้นนะ ใช้งานได้ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เช็คเสร็จแล้ว ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ลงช่องทางติดต่อไว้แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ